โลกเนี้ยก็เหมือนตาข่าย เราทุกคนเหมือนแบบเชื่อมต่อกันหมดเลย ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้เชื่อมต่อกัน คือเนี่ยเราเหมือนมีตาข่ายที่แบบทุกอย่างเชื่อมโยงหากัน เราทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน ธรรมชาติ ผืนดินหญ้าก็เป็นหนึ่งเดียวกับเรา จิตใต้สำนึกของเราทุกคนก็เชื่อมต่อกัน ฉะนั้นเวลาที่คุณส่งคลื่นพลังงานแบบไหนออกไปอะค่ะ มันเหมือนกับสมมุติว่าเราเป็นตัวเราใช่ไหมที่เป็นคลื่นพลังงาน ด้วยความที่โลกนี้เป็นตาข่ายให้ทุกคนนึกภาพตามนะคะ ทุกคนเชื่อมต่อกันหมด ตัวเรากับตัวคนที่อยู่ตรงนู้น ทุกคนหรือคนที่เราไม่รู้จัก หรือคนที่อยู่ในครอบครัวก็เหมือนมีตาข่ายที่แบบเชื่อมโยงกัน เวลาที่คุณส่งคลื่นพลังงานแบบไหนออกไปอะค่ะ ด้วยความที่เรามีตาข่ายจิตใต้สำนึกของเราเชื่อมโยงกันใช่ไหมคะ คนคนนั้นก็รู้สึกได้ คุณเคยไหมคะที่แบบมีใครสักคนที่เดินเข้ามาทางที่เราไม่รู้จักเขาเลยนะ แต่เราสามารถที่จะรับรู้อารมณ์และความรู้สึกของเขาได้ว่าเขากำลังรู้สึกยังไง คือบางคนเดินเข้ามาแล้วเขาสามารถที่จะเปลี่ยนสถานที่นั้นให้มีพลังบวกได้มากยิ่งขึ้น หรือบางคนเดินเข้ามาแล้วแบบทำไมเรารู้สึกไม่อยากอยู่ตรงนี้เรารู้สึกอึดอัดมากๆกับพลังงานลบที่เขาส่งออกมา ฉะนั้นนี่แหละมันคือเหตุผลที่โลกนี้คือสนามพลังงานควอนตัมอยู่แล้ว สนามพลังงานควอนตัมอยู่ในตัวเรา ทุกสิ่งในโลกนี้คือพลังงาน จิตใต้สำนึกของเราเชื่อมต่อกันหมดเลย ฉะนั้นเวลาที่คุณต้องการอะไร หรือปรารถนาอะไรในชีวิตนะคะ หน้าที่ของคุณก็คือ คุณแค่ต้องปรับคลื่นสนามพลังงานของตัวเอง หรือจูนกับสนามพลังงานนั้นนั่นเอง Quantum Manifestation ใช้พลังจิตเปลี่ยนคลื่นอนาคตได้รวบรวมหลาย ๆ เทคนิคที่จะทำยังไงให้คุณสามารถที่จะปรับคลื่นพลังงานของตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งสิ่งนั้น